นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาเก็บหมอนกันค่ะ
ลูกบอลหรือลูกมัมเบอรี่
มันเบอรี่
เอาเลย let's go บัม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 
บัมบัมบัม บัมบัมบัม
โอ้ดูนี่นะคะทุกคน
ใครขโมยหม่อนนะ
ลูกหม่อนบ้านน้ำมิกในประมง ซึ่ง
โลร้อย
ในประมงก็คือของเรานี่เอง <laughs> คุณครูบอกว่าเก็บได้คุณครูไม่หวง
แต่ แฟนคุณครูห่วง
เฮ้ยมดกัดใช่ไหม คันไหม นี่เก็บได้คุณครูไม่หวงคุณครูบอกว่าเก็บได้ทุกคนดูนี่นะคะพี่นิวกับลูกหม่อน
ว้า วทุกคน
แล้วก็ป้าเซงจะไปทำน้ำลูกหม่อนกินนะคะ
โอ้ดูดิ นี
โอ้โหพี่นิวเรากินสดๆได้เลยไหม
่ ดู ได้เลยแต่ว่าต้อง
อ่าสาธิตหน่อยจ้า
แต่แต่ว่าต้องเอาไปล้างน้ำก่อน
ไม่ต้องล้างป้ากินจากสดๆได้เลยทุก
อ่ะลองกินลองกินลองกิน
อ่า
อ่ะลองกิน
โอเค นี่ป้าเก็บมาแล้วนะป้ายังไม่ได้ล้าง อีกลูกหนึ่งทุกคนดูนี่นะ ป้าเก็บสดๆเลย นี่แล้วก็ถังที่ป้าแทนแทนแทน อืม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เก็บต่อค่ะ
อร่อยค่ะ
ก็คือหวานเจี๊ยบ
ก็คือเราจะเก็บนี่แหละลุงหม่อนน่ะ
คือถ้าเราแบบถ้าเราจะเก็บหมดเราคือจะเก็บได้กี่ปีถึงจะหมด
อืม
ปะ
เนี่ยเพราะว่าต้นนี้มันดกมากเลยหลังบ้านน้ามิก
ไม่ใช่หลังบ้านเรานะคะทุกคน
ไม่ใช่หลังบ้านเรานะคะหลังบ้านน้ามิก ซึ่งเราขโมยนี่แหละ <laughs> เราขโมยเขา
เราอร่อยมันอร่อย
แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาว่าแต่เราไม่สนใจค่ะแล้วเขาเอาได้นี่ลูกมอน แล้วก็เราจะไปทำน้ำมัมเบอรี่กินนะคะ
มือม่วงหมดเลยดูดู
มือ
ดู
มือพี่นิวม่วงหมดเลย
แล้วก็จะไปเก็บอู้ทุกคน
โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ
นี่นี่นี่ นี่เป็นพวง
โอ้ยตายแล้ว my god โอ้ย so good
อ่ะลองกินอีกทีดิ
พี่นิวต้องลองกินแล้วก็ป้าถ่ายนี่
ขอลูกแดงๆหน่อยอ่ะอุ๊ย อ่ะกินเลยนะ
กินสดๆจากต้น อ
อืมื
มอร่อยไหมคะ
อืมเหรออืม
อร่อย
ไม่ได้ลูกม่วงนะคะทุกคน
อืม
อ่ะอีก อีกอันหนึ่ง
เอาลูกดำสิกินสดๆจากต้น คือเยอะมากอะทุกคนเยอะจริงๆมันแบบอลังมากแค่ต้นเดียวนะเนี่ย
นี่นี่นี่อ่ะ อันนี้ให้ดูเลย อันนี้เอาไหนดีอะคะทุกคน
เอาต้นไหนก็ได้พี่นิว
อ่ะเข้ามาเข้ามา
เอากิ่งไหนก็ได้ลูก
เข้ามาเข้ามา อืมเอาอันนี้แล้วกันนะ
โอเคกินสดๆจากต้นนี่นี่ลูกนี้ลูกนี้
จากต้น อืม มันจะไม่โฮเฟรกถ้าเรากินลูกนี้
นี่ โอเค โอ้ย มัมเบอรี่โอ้โหยพี่นิวกินแล้วคะดูมือพี่นิวนี่ มีสีค่ะมือป้าก็มี
โอ้ยเสียบ ตอนที่ยังมันไม่สุกมันเขียวๆอยู่มันเหมือนนอนดักแดน โอ้ยป้าเซ็งลูก
เธอคุยสำเนียงอะไรเนี่ยฮะ
ไม่รู้ โอ้ยแดงเป็ดแดงเป็ด ทุกคนเอาถุงมาใกล้ๆ เวลามันตกมันจะได้แบบ
ตกใส่ถุง
เห็นไหม
นี่ฝีมือพี่นิว
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งกินหรือใส่อะไร ทุกคนมากินลูกนี้กัน ซอสซอสจากต้น อืม
รสชาติ ลูกที่มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่มันจะไม่ค่อยมันจะเปรี้ยวเนาะ
ไม่เปรี้ยวหรอคะ
ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่ไม่เปรี้ยวเลยไม่ได้ลองกิน คน
ป้าจะกินลูกไหนอ่ะ
ลูกนี้อ่ะ
โอ้ยป้าขอกินลูกดำ นี่ ป้าสวยยัง เฮ้ย สดสดจากต้น
ไม่เอาลูกนี้ เดี๋ยว
เปรี้ยว
เร็วเร็ว
สดสดจากต้น
มะเซงต้องกินลูกที่หนูบอกแหละ
หืมเปรี้ยวอ่ะ
เราจะ โอ้ทุกคนลองดูสิแต่ว่าเราไม่ท้อนะเราจะเก็บให้หมด ทุกคน โอ๊ย งามออก เสื้อเปื้อน เอาไปใส่วันแม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เสื้อตัวนี้
ใช่มันเป็นเสื้อสีฟ้าไงไว้ใส่วันแม่ได้
เพราะว่าที่โรงเรียนหนูก็มีจัดงานวันแม่ด้วยนะ แล้วหนูก็กลับมาไหว้แม่ต่อ
หลังบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ เป็นคันคลอง
ขอกินอันนี้ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าถ่ายนี่ก่อนคันคลอง
ป้าเซนลองกินนี้ให้ดูหน่อย
พี่นิวต้องกินสิ
ไม่กินป้าเซงต้องกินเพราะว่าเซงไม่กินแล้วอ่ะ เป็นไงรสชาติ โอเคนะ
เปรี้ยว
ก็เก็บต่อสิคะเธออะไร เอาถุงมาใกล้ๆ โอ้ย เสียดาย
พี่นิวป้าเห็นตรงเนี้ย เยอะเลยเห็นปะ
นี่นะคะทุกคนมันเยอะมากเอาถุงมาใกล้ๆเลย เอาเลย เดี๋ยวมันจะตกเอา